นะครับก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับกับวันนี้นะครับนะไลฟ์สดรถเข้าใหม่อีกแล้วนะครับนะช่วงนี้มากันรัวๆเลยนะครับกับรถ เข้าใหม่ของเรานะครับที่นี่คิงคองบิ๊กคาร์นะครับจำหน่ายรถยนต์มือสองบนถนนเอกชัย ติดกับห้างแมคโครจังหวัดสมุทรสาครนะครับและผมแอดมินบิวนะครับผู้บรรยายนั่นเองนะครับ วันนี้แล้วก็พามาดูกันเลยนะครับรถคันนี้นะครับเพิ่งมากันสดๆเลยนะครับเพิ่งมากันสดๆนะครับบอกเลยว่ากิบๆนะครับค่าฝุ่น ดินอะไรยังติดเกอะกังอยู่เลยนะครับนะ เพราะว่าเราเพิ่งซื้อมาครับแล้วก็รถเพิ่งมาด้วยนะครับ อันนี้ก็มาติดป้ายขายโชว์กันเลยนะครับติดป้ายขายโชว์กันเลยนะ สภาพสดๆแห้งๆนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับแม้แต่ฉีดน้ำล้างก็ยังนะครับตอนนี้ก็ยังมอมแมมอยู่นะ ที่สำคัญนะครับเราแถมให้ด้วยนะแม็กคู่หน้า1ชุดนะครับแต่ ไม่ใช่ลายนี้ ยางนี้นะครับอันนี้คือเอามาโชว์เฉยๆนะครับว่าเราจะแถมแม็กนะครับ นะครับใครที่สนใจครับตู้ทึบวิ่งงานนะครับ ดูนะครับรอดูได้เลยนะครับเดี๋ยวรีวิวรอบคันนะครับ ใครที่สนใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับนะฝากกันด้วยนะครับมีอีก2ช่องทางนะครับนอกจาก Facebook นะครับเราก็มี YouTube นะครับช่อง King Kong Big Car นะครับ รถยนต์มือสองสมุทรสาครนะครับเข้าไปดูไปชมวิดีโอย้อนหลังกดติดตามกันได้นะครับแล้วก็ใน LINE Official นะครับ เข้าไปใน LINE นะครับพิมพ์แอดนะครับตัว A หมุนๆนะครับสัญลักษณ์นะครับแล้วก็ King Kong Big Car นะครับนะคุณก็จะเจอกับ LINE Official ของเรานะครับ สอบถามข้อมูลได้นะครับมีสต็อกรถให้ดูนะครับมีอะไรขายบ้างนะ เข้าไปดูกันได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต แชร์สักหน่อยนึงนะครับสักครู่นะครับนะก่อนที่จะไปชมกันนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ครับขานิดนึงนะครับกล้องสั่นนิดนึงนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ นี่ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วเนาะ เมื่อคืนเป็นไงครับใครที่แบบชอบเล่น Facebook นะครับ เมื่อคืน Facebook ล่มนะครับใครรู้บ้างนะครับ นะเห็นเขาว่าล่ม7 ชั่วโมงเลยนะครับ นะก็แบบเราต้องหาช่องทางลู่ทางเผื่อนะครับเกิดวันหนึ่ง Facebook ปิดนะครับ ไม่รู้จะอยู่ยังไงใช่ไหมครับ หาแอปพลิเคชันอื่นไว้เล่นบ้างก็ดีนะครับนะอย่ายึดติดกับ Facebook มากมายนะครับ นะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรา ดูรายละเอียดรถกันดีกว่านะครับว่ารถคันนี้เป็นยังไงนะครับ นะครับคันนี้นะครับเป็นรถ Revo นะครับ Revo นะโฉมปี สุดที่ 2019 นะครับครับหน้า 2020 ปลายปีนะครับ ก็จะเป็นดีไซน์อีกดีไซน์หนึ่งนะครับ น่าจะแบบ คล้ายๆจมูกหมูหน่อยๆนะครับ นะ คันนี้เป็นรถปี 2020 นะครับนะคันนี้นะครับปี 2020 นะครับ นี่นะอันนี้เป็นหน้าของเขานะครับ สีเป็นสีออกเทาเข้มๆนะครับเทาเข้มๆนะนี่นะ ก็ดูไม่สกปรกนะครับสำหรับสีแบบนี้นะครับ สีเทาเข้มๆนะครับ นี่นะไฟหน้านะครับ ใส่ปิ๊งเลยนะครับนะสมกับรถปี 2020 นะครับ โคมสวยนะครับรอยลงรอยร้าวรอยแตกใดๆไม่มีนะครับ สวยมากนะครับ กันชนหน้านะครับ สวยเดิมสภาพดีนะครับ ไม่มีริ้วรอยขูดขีดกันชนนะครับ ไม่มีนะครับ นะเดิมๆนะครับ นี่แม็กนะครับเดี๋ยวแถมให้นะครับ1ชุดนะครับคู่หน้านะครับ ตอนนี้ก็ใส่เป็นล้อ กระทะอยู่นะครับล้อกระทะนะครับ เดิมโรงงานนะครับนะสภาพเดิมโรงงานนะครับ ล้อกระทะแบบนี้นะครับ ยางเดิมติดรถมานะครับ ไปได้เป็นยางโยโกฮาม่านะครับนะยางเดิมของเขานะจากโรงงานนะครับ fitment ก็ประมาณนี้นะครับนะ เดี๋ยวรอดูว่าเราเปลี่ยนแม็กคู่หน้าแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ดูด้านข้างกันต่อนะครับนี่นะ ด้านหลังนะครับล้อหลังก็ใส่เป็นล้อกระทะแล้วนะครับล้อกระทะนี่นะครับ ขอบเท่าไหร่เอ่ย นะก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับเพราะผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะครับรถเพิ่งมานะ อันนี้ล้อกระทะขอบ15นะครับนะใส่ยางมิชลินปี20อยู่นะครับ กับยางขนาด225 75นะครับในมิชลิน XCD2 นะครับสายบรรทุกก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับ รถตู้ทึบนะครับแบบนี้นะ ดูช่วงล่างกันต่อนะครับ ดูช่วงล่างกันต่อ นี่นะครับ ช่วงล่างนะครับ นี่นะครับ โช้คนะครับเสริมแนบนะครับเพลานะครับ นี่นะ มุดกันให้ดูแบบนี้เลยนะครับ มอมแมมหน่อยๆนะครับอันนี้คือเรายังไม่ได้ล้างนะครับ นะมอมแมมหน่อยๆนะครับ ส่วนตู้นะครับก็เป็นตู้ทึบนะครับขนาด2 เมตร 10นะครับ2 เมตร 10นะครับตู้ทึบนะครับ นี่ครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับ รถคันนี้นะครับปี 2020 เครื่อง 2004 นะครับ ราคาบอกเลยละกันนะครับไม่อยากกักนานนะครับ ราคาก็ 439,000 นะครับ 439,000 บาทนะครับ โอเคเดี๋ยวเราดูภายในกันต่อดีกว่าครับว่าภายในเป็นยังไงนะครับรถคันนี้ นะครับ เรามาดูกันนะครับภายในนะครับสวยหรือเปล่านะครับ นะ มาดูกันเลยนะครับ บานประตูนะครับเห็นไหมเอ่ยไม่เห็นใช่ไหมครับนี่เปิดไฟก่อนนะครับ นี่นะครับสภาพสวยๆนะครับปรับไฟฟ้านะครับรถคันนี้นะครับ นะปรับกระจกไฟฟ้านะครับนะสวยๆนะครับบานประตูนะครับ ตรงนี้เป็นผ้า นะครับนี่เป็นหนังเทียมนะครับ นี่นะให้ดูนะครับซอกในเดิมๆนะครับซอกในเดิมๆนะบานประตูนะครับ นี่นะครับ เบาะนะครับนะนี่นะครับเบาะ นะครับ เบาะหนังเทียมนะครับนะ สวยเดิมนะครับไม่มีขาดไม่มียุบดูหน้ากงหน้าเกียรตินะครับไม่มีนะครับเดิมๆนะครับ ทำความสะอาดง่ายนะครับเบาะประเภทนี้นะครับนั่งเนี่ยนุ่มๆเลยนะครับนะ ทุกของขับรถไกลนะครับโอเคเลยนะ นี่ก็พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็เป็นแบบยางนะครับ จับกระชับมือนะครับ ไมล์นะครับไมล์รถคันนี้นะครับวิ่งอยู่แค่ 34,000 นะครับ 34,000 รถตอนเดียว ตู้ทึบถือว่าวิ่งน้อยนะครับไมล์ 34,000 นะครับ นะนี่ก็เป็นชุดวิทยุนะครับเครื่องเสียงนะครับเสียบต่อ AUX USB ได้นะครับนะตรงนี้นะครับนี่ นะครับ เครื่องปรับอากาศนะครับพัดลมก็หมุนๆนะครับตามสเต็ปนะครับ เกียร์6 speed นะครับเกียร์6 speed เกียร์ธรรมดานะครับ นี่เอกสารก็มีด้วยนะเอกสารคู่มือรถนะครับอยู่ครบนะ ยังเข้าศูนย์โตโยต้าได้อยู่นะครับอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับรถคันนี้ นะหลังคาก็ใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับสะอาดๆนะครับ มี เสริมนะครับเสริม สิริมงคลนะครับจากวัดไหนไม่รู้นะครับนี่ นะครับเจอมาแล้วนะครับ นะ นี่นะครับ นี่ ที่บังแดดนะครับพลาสติกยังไม่แกะเลยนะ เป็นไงฮะสวยนะครับสวยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ 400,000 นะครับ 39,000 บาทตู้ทึบปี 2020 เครื่อง 2.4 นะครับ นะ ล้อกระทะขอบ 15 ล้อหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนแม็กยางให้ใหม่นะครับ เป็นไงครับสวยๆนะครับอ๋อแล้วก็ลืมไปนะครับ ตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นใหม่นะครับทางร้านนะครับมีโปรโมชั่นใหม่นะครับ ของเดือนตุลานะครับเมื่อวานไลฟ์สดก็ลืมบอกนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะครับ ใครที่สนใจก็สอบถามพูดคุยกันได้นะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดนะครับขัดสีนะครับก็ โอเคเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ดูนะครับสำหรับโปรโมชั่นเดือนตุลาคมนะครับ เปิดรูปให้ดูนะครับพอดีรูปอยู่ในเพจนะ ดูนะครับ นี่นะครับ เจอแล้วนะครับก็เป็นอันนี้นะครับ โปรดีเลือกได้นะครับนะเหมือนเดิมนะครับต่อจากเดือนกันยายนนะครับนะ ได้มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับนี่ นะครับโปรดีเลือกได้นะครับเดือนตุลาคมนะครับก็คือ ช่วยดาวนะครับอย่างอาทิเช่นลูกค้าซื้อรถกับเรานะครับ กู้ได้ไม่เต็มนะครับถูกปรับดาวนะครับนะสมมติว่ารถราคา 450,000 นะครับ ลูกค้ากู้ได้ 430,000 นะครับส่วนต่าง 20,000 นะครับแทนที่จะควักเงินตัวเองนะครับ 20,000 บาทนะครับเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวทางร้านจ่ายเงินดาวให้นะครับ 20,000 บาทนะครับ หรือว่าช่วยผ่อนนะครับช่วยผ่อนนะครับมูลค่า 20,000 บาทนะครับนะก็ คุยตกลงกันได้นะครับจะให้ทางร้านผ่อนเต็มๆนะครับ 3-4 งวดหรืออะไรนะครับอยู่ในวงเงิน 20,000 บาทนะครับหรือว่าจะเป็นลักษณะแบบว่าช่วยๆกันผ่อนนะครับสัก10 เดือนนะครับ เอา 20,000 บาทเนี่ยมาซอยเดือนละ 2,000 2,000 นะครับสมมติว่าลูกค้าส่งรถ 8,000 บาทนะครับ10 เดือนลูกค้าก็ควักตังตัวเองแค่เดือนละ 6,000 บาทนะครับ นะทางร้านช่วยเดือนละ 2,000 2,000 นะครับจนครบ 10 เดือนหรือว่า 20,000 บาทนะที่เหลือลูกค้าก็ผ่อนเองนะครับ 8,000 บาทนะครับตามปกตินะครับ หรือว่าจะเป็นขับฟรีนะครับออกรถเดือนนี้ก็ผ่อนอีกทีปีหน้าไปเลยนะครับ ขับฟรีไปเลยนะครับ4 เดือนนะครับขับฟรีไปเลยนะครับ4 เดือนนะครับ นะ ก็เลือกเอานะครับนะอยู่ที่ความชอบคุณลูกค้าแล้วกันนะครับ โปรแบบนี้นะครับรถสวยแบบนี้นะครับ แถมแม็กให้ด้วยนะครับคู่หนึ่งนะครับบอกเลยว่า ต้องรีบแล้วนะครับราคาก็เราก็ไม่ได้ขายแพงนะครับราคาเราไม่ได้ขายแพงนะครับดูราคาตลาดก็ได้นะครับ นะครับแล้วก็เนี่ย ผมก็ไลฟ์สดให้ดูสภาพ สดๆแห้งๆแบบนี้นะครับรถเพิ่งมานะครับ น้อยที่นะครับน้อยกิจการนะครับที่ซื้อรถมาแล้วเขาจะมา ไลฟ์สดสภาพรถเพิ่งมานะครับ เพราะเราไม่รู้ว่ารถที่เขาซื้อมานะครับเป็นยังไงมั่งนะแต่ของเราเนี่ยซื้อมาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวล้างทำความสะอาด ใส่แม็กนะครับก็หล่อแล้วนะครับพร้อมขายแล้วแหละนะ ขอเวลา 2-3 วันเท่านั้นนะครับ โอเคใครสนใจก็รีบจับจองเป็นเจ้าของนะครับรถสวยอยู่ไม่นานนะครับตามเดิมนะครับ โอเคครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ